สวัสดีครับพบกับผม เอ็ม ตองเก้าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่มีความเข้มขลัง และราคาจับต้องได้อีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญนี้ครับเหรียญหลวงพ่อแฉล้ม ฉันทวัณโณแห่งวัดกระโดงทองจังหวัดอยุธยานะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็น เหรียญมหาอำนาจนะฮะเขาเรียกว่าเหรียญมหาอำนาจ สังเกตนะครับ การแกะงานของหลวงปู่เข้มขลังมากฮะข้างหลังจะเป็นรูปสิงห์นะครับ เหรียญที่ผมถืออยู่นี้เป็นเนื้อเงินนะครับสร้างสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จุดจ่ายตังค์อยู่ตรงไหนนักเดินสนามเขาดูกันตรงจุดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ครับผมเรามาดูเหรียญหลวงพ่อแฉล้มวัดกระโดงทองกันนะครับผม ลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญจะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะข้างหน้าจะมียันนะครับ เหรียญจะหูจะไม่เจาะนะฮะรุ่นนี้จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับข้างหน้าจะเป็นองค์หลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ อ่าผมให้ดูชัดๆนะฮะ สังเกตนะครับช่างเขาจะมีฝีมือที่แกะลายเส้น ริ้วรอยจีวรความเหี่ยวย่นของหน้าตานะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ริ้วรอยทุกอย่างนะครับคมชัดมากนะเหรียญรุ่นนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดู ข้างเหรียญนะฮะเห็นไหมฮะเห็นข้างเหรียญไหมครับอ่าจะเป็นตับฉีกนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับผมข้างหลังจะเขียนว่ามหาอำนาจนะครับจะเป็นรูปสิงห์นะฮะ แกะสลักสวยงามลายกระหนกสวยงามมากเลยนะครับแล้วจะเขียนว่าโชคลาภวาสนาบารมีหลวงพ่อแฉล้มวัดกระโดงทองอยุธยา ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเหรียญรุ่นนี้ทันหลวงพ่อนะครับ คุณเพื่อนสังเกตนะฮะลายกระหนกสิงห์ ริ้วรอยนะฮะ อ่อนช้อยสวยงามคมนะฮะ สมกับเป็นเหรียญมหาอำนาจเลยนะครับ ชื่อเหรียญนี่เข้ากันจริงๆนะฮะ อ่าเห็นไหมฮะหน้าเหรียญเขียนว่าหนึ่งเจ็ดเก้านะครับ เหรียญรุ่นนี้นะฮะมีลง โค้ดเรียบร้อยนะฮะ มาสังเกตข้างหน้านะครับดูริ้วรอยจีวรนะฮะ เห็นไหมครับ ริ้วรอยจีวรหลวงพ่อ จะคมชัดมากนะฮะเดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูอีกทีนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เหรียญมหาอำนาจเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับผมสังเกต องค์เหรียญนะฮะ เอียงข้างๆดูจะเป็นเหมือนแอ่งกระทะนะครับเห็นไหมครับจะเป็นเหมือนแอ่งกระทะแล้วมีรูปหลวงพ่อลอยองค์อยู่ตรงกลางนะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้าง หลายหลายเนื้อมากเลยนะครับ จะมี เนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อฉนวนเนื้ออัปปาก้าเนื้อทองทิพย์แล้วก็เนื้อทองแดงลงดำนะครับผมเหรียญที่ผมให้เพื่อนๆดูนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเหรียญเนื้อเงินเนี่ยจะสร้างประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับผม อ่าเห็นไหมฮะ สวยงามนะครับผมผมให้ดูว่าเหรียญรุ่นนี้มีจำนวนการสร้างประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญชื่อว่าเหรียญมหาอำนาจของหลวงพ่อแฉล้มวัดกระโดงทองนะฮะ ตำบลบ้านโพอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยานะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เหรียญรุ่นนี้ จะมีเนื้อทองคำด้วยนะฮะ เนื้อทองคำเนี่ย สร้างตามจองนะครับ ไม่เกินประมาณ ยี่สิบเก้า ชุดนะครับผม แล้วก็จะมีเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำ ห้าสิบเก้า องค์นะครับ แล้วก็มีเนื้อเงิน สองร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อนวะ สองร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อฉนวน สองร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ แล้วก็มีเนื้ออัปปาก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ แล้วก็มีเหรียญมหาอำนาจเนื้อทองทิพย์ด้วยนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ แล้วก็มีเนื้อทองแดงลมดำนะฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ เป็นชุดกรรมการที่ไม่ตัดปีกด้วยนะครับ อ่า ปีกโค้ดเก้าตัวนะฮะ จะเป็นหนึ่งชุดกรรมการ แล้วก็เป็นชุดกรรมการแจก อ่า เป็นชุดกรรมการของขวัญนะฮะ จะเป็น อ่า หมายเลขเดียวกันหมดเลยนะครับผม สร้าง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะฮะ ส่วนชุดกรรมการไม่ตัดปีกตะกี้ อ่า สร้าง เก้าสิบเก้า ชุดนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดู ความละเอียดของเหรียญรุ่นนี้ว่า ตำหนิอยู่ตรงไหน จุดจ่ายตังค์อยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ครับผม มาดูเหรียญหลวงพ่อแฉล้มรุ่นนี้นะฮะ อ่า เพื่อนๆสังเกตนะครับ สังเกตรายละเอียดนะฮะ ผิวจะเป็นแอ่งกระทะนะครับ อ่า เป็นแอ่งกระทะ มีหลวงพ่อและองค์อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มียัน นี่ขนาดยังไม่ตีกล้องนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ ริ้วรอย เส้น อ่า ขนแมว เส้นสายฝนกระแสเหรียญเนี่ย วิ่งขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ซึ่งของเก๊เนี่ยทำยากมากนะฮะ ผมจะตีกล้องตรงหูเหรียญนะครับ จุดสังเกตนะครับ อ่า เพื่อนๆเห็นไหมครับ จะมีกระแสเหรียญปั๊มอยู่ในหูเหรียญด้วยนะครับ คมๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ อ่า เห็นไหมครับ อ่า เพื่อนๆสังเกตขอบเหรียญนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า เห็นขอบเหรียญไหมครับ ขอบเหรียญจะเป็นกระแสเหรียญนะฮะ ซึ่งอย่างนี้อ่ะ เก๊ทำไม่ได้เลยนะครับผม อ่า ผมจะให้เพื่อนๆดูนะ สังเกตตรงจุดนี้นะครับ อ่า หางตัวยันตัวนี้นะครับ จะมีเส้นแตกลงนะ แล้วหางตัวยันทุกตัวจะคมชัดมากนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตหางยันทุกตัวนะฮะ จะคมชัดมากนะครับ สังเกตหางยันนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ หางยันตัวนี้นะครับ จะคมชัดมากนะครับ สังเกตพื้นเหรียญนะฮะ เพื่อนๆจะมีกระแสเหรียญปั๊มเป็นเส้นๆสายฝนเส้นขนแมวขึ้นเต็มเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ สังเกตรอยเหี่ยวย่นตรงเส้นผมของหลวงปู่นะครับ การเหี่ยวย่นบนเส้นหน้าผากนะฮะเห็นไหมครับริ้วรอยนี่จะชัดเจนมากนะครับ ซึ่งของปลอมไม่ทำไม่ได้ฮะริ้วรอยตรง คอนเหี่ยวย่นตรงผิวตรง หน้าตานะครับ เห็นไหมฮะ รอยมุมปาก เส้นคอนะครับเส้นจีวรนะต้องคมแบบนี้เท่านั้นนะครับ เห็นไหมฮะ ริ้วรอยลายจีวรเนี่ยคมชัดมากนะครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยแท้เลยนะฮะเก๊ทำไม่ได้นะครับแบบนี้นะฮะเพื่อนๆ อยู่ในตาของหลวงปู่นะครับ จะคมชัดมากนะฮะ อ่าเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะครับผม อ่าข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังนะครับ สังเกตนะฮะสังเกตหูเหรียญนะครับจะมีกระแสเหรียญนะฮะ เห็นไหมครับ รอบๆเหรียญเนี่ยจะมีเป็นกระแสเหรียญที่หมุนเป็นวงกลมวงกลมเลยนะฮะเห็นไหมฮะ อ่าผมตีก็ให้ดูอีกทีนึงนะครับ อ่าเห็นไหมครับเพื่อนๆ ดูขอบเหรียญนะฮะเห็นไหมครับจะเป็นกระแสเหรียญที่ตีเป็นเหมือนม้วนวงกลมวงกลมรอบๆเลยนะฮะ อ่าเห็นไหมครับ อ่ะจุดที่สองนะครับจุดที่สองเรามาดูตรง ลายกระหนกขององค์สิงห์นะครับ จะคมชัดมากนะฮะถ้าเป็นตัวเก๊เนี่ยจะทื่อไปเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะเห็นไหมครับ ดูลายเส้นนะฮะจะคมชัดมาก อ่าเห็นไหมครับ ตรงพวงหางนะตรงตัวยันนะครับ เห็นไหมครับ เส้นสายลายกระหนก คมชัดมากนะฮะ อ่าเห็นไหมครับเพื่อนๆ อ่าดูดูในตัวสิงห์นะฮะสายเหรียญเลยนะฮะจะเป็นเหมือนเส้นขนเลยนะครับเห็นไหมฮะเพื่อนๆ อ่าเห็นไหมครับ อ่าอีกจุดหนึ่งครับดูโค้ดนะฮะโค้ดจะตีเป็นหนึ่งเจ็ดเก้าโค้ดแบบนี้นะโค้ดตัวเลขชัดๆแบบนี้นะครับเนื้อเงินเขาจะตีเป็นตัวเลขนะครับผม อ่าเห็นไหมครับ เราจะมีโค้ดตัวนี้ด้วยนะฮะเห็นไหมฮะคมๆนะครับ สังเกตตัวหนังสือนะฮะฟอนต์ตัวหนังสือนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ อ่าโชคลาภวาสนานะครับต้องคมๆชัดๆแบบนี้นะครับ อ่าผมติดกล้องให้ดูนะ เห็นไหมฮะต้องเป็นฟอนต์แบบนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆสังเกตพื้นเหรียญนะฮะจะมีกระแสเหรียญวิ่งเป็นเส้นขนแมวเส้นสายฝนที่ขึ้นเต็มเลยนะฮะ อ่าเห็นไหมครับ อ่าสังเกตดูตรงเล็บสิงห์นะครับเห็นไหมฮะจะคมชัดมาก นะฮะขอบเหรียญก็จะเป็นกระแสเหรียญนะครับ ถ้าแบบนี้แท้เลยนะฮะ เรามาดูขอบเหรียญกันนะครับผม อ่าสังเกตขอบเหรียญนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ จะเป็นขอบตัดฉีกนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เราดูอีกข้างหนึ่งนะฮะ สังเกตริ้วรอยของหน้าตาองค์หลวงปู่นะครับคมชัดมากนะเพื่อนๆ อ่าถ้าแบบนี้แท้เลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องสังเกตนะฮะ เอียงเหรียญมานะครับ จะเป็นแอ่งกระทะนะฮะแล้วมีกระแสเหรียญวิ่งขึ้นเต็มเลยนะครับ จดจำใบหน้า กระแสเหรียญนะครับ ริ้วจีวรนะฮะซึ่งทำยากมากนะครับของเกสที่จะทำได้เนี่ยฮะ เราสังเกตข้างหลังนะครับ องค์สิงห์เนี่ยจะคมชัดมากแล้วจะมีโค้ดตรงนี้นะครับแล้วก็มีโค้ดตัวเลขนะฮะ ตัวหนังสือฟอนต์ ต้องแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ กระแสเหรียญจะเป็นหมุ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 นเลยนะครับจุดสังเกตนะฮะซึ่งของปลอมนี่ทำไม่ได้นะครับ อ่าเพื่อนๆต้องจดจำลักษณะที่ผมบอกนะฮะ ครับผม สำหรับเหรียญมหาอำนาจของหลวงพ่อแฉล้มวัดกระโดงทองอยุธยานะครับผมเอ็มตองเก้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก่อนปิดไลฟ์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ